ฉะนั้นแนวทางการปฏิบัติของหลวงปู่เสา ในสมถกรรมฐานนี่มีอยู่สี่ คลายร่างกายออกไปเสียก่อนให้เป็นปกติ คลายจิตใจของเราออกไปให้เหลืออารมณ์แต่น้อย เมื่อเราคลายจิตใจของเราออกไปให้เหลืออารมณ์แต่น้อยนี่ มันก็ไม่มีความวุ่นวายเพราะมีอารมณ์แต่น้อย เสร็จแล้วเราก็นึกคำบริกรรมภาวนา ตั้งเจตนาขึ้นมา เมื่อจิตสงบเป็นอัปปนาสมาธิ แล้วเราก็ถอยกลับมาพิจารณาอยู่ที่อุปจารสมาธิ เพราะในอัปปนาสมาธิจิตมันละเอียดเกินไป ถ้าเป็นปกติจิตมันก็หยาบเกินไปมันพิจารณาไม่ได้ พิจารณาได้แต่มันก็ไม่ประจักษ์ขึ้นมาที่ใจ ส่วนในอัปปนาสมาธิมันละเอียดเกินไปมันไม่มีสัญญา มีแต่ความรู้เฉยๆฉะนั้นเมื่อเราทำสมาธิภาวนาเราต้องตั้งเจตนาขึ้นมา ถ้าไม่ตั้งเจตนานี้ขึ้นมานี่ เวลาเราทำสมาธิจิตมันก็จะสงบ นิ่งอยู่แค่นั้นก็ไปได้อยู่แค่นิ่งอยู่แค่นั้นไม่ได้ทำการทำงานอะไร ไม่ได้พิจารณาไม่ได้อะไร ก็เข้าสู่ความสงบเข้าสู่ความสงบอยู่อย่างนั้น พอทำไปทำไปแล้วมันจะกลายเป็นโมหะสมาธิ ถ้าไม่มีการตั้งเจตนา มันจะกลายไปเป็นโมหะสมาธิในภายหลัง ฉะนั้นเราต้องตั้งเจตนาที่จะมาพิจารณาสังขารร่างกายของเรา หรือพิจารณาในสิ่งต่างๆที่เราพบเราเห็นมา อะไรก็ตามที่มันเกิดขึ้นในขณะนั้นเราต้องพิจารณาเห็นตามความเป็นจริง เมื่อการเกิดขึ้นตั้งอยู่สลาคำค่าสลายในที่สุด ร่างกายของเรานี้ก็เกิดขึ้นมา แล้วต่อไปมันก็จะตั้งอยู่มันก็จะสลาคำค่าแล้วก็จะสลายในที่สุด ฉะนั้นพอเราจับคำบริกรรมภาวนาเข้าไปบัด นึกถึงพุทโธธัมโมสังโฆ เราต้องศึกษาคร่าวๆดูก่อนหรือศึกษาโดยทั่วไปดูก่อนว่าเราจะทำยังไงกับตัวของเรา ไม่ใช่ว่าเขาทำสมาธิเราก็มานึกพุทโธพุทโธพุทโธแล้วก็ จิตมันไม่สงบยังไม่ได้สงบเสงี่ยมอะไรเลยนอนซะก่อน มันไม่ใช่นะ ฉะนั้นถ้าหากเราจะทำกันจริงๆจังๆนี่มันต้องมีขบวนการ เราต้องศึกษาขบวนการของมันก่อน ว่ามันเป็นแนวทางแบบไหนเป็นยังไงจิตมันถึงสงบ จิตมันไม่สงบนี่เพราะอะไร เราต้องศึกษาขบวนการของมันก่อน ในสมถกรรมฐานก็มีบริกรรมชวนะ คือจิตจับอยู่กับคำบริกรรม และจิตวางคำบริกรรมได้ในชั่วขณะจิตหนึ่ง ก็คือประมาณ10 วินาที ในโบราณท่านเหยียดนิ้วมือออกกำนิ้วมือเข้า10 ครั้งก็ประมาณ10 วินาที จิตตั้งมั่นอยู่ได้ชั่วขณะจิตหนึ่ง หรือตั้งมั่นได้นานขึ้น จนกระทั่งว่าเกิดอุคคหานิมิตหรือปฏิภาคนิมิต คำว่าอุคคหานิมิตคืออะไร อุคคหานิมิตก็คือรูปภาพต่างๆที่เราเคยพบเคยเห็นมาแต่ปางก่อน เราพิจารณาให้เป็นอนิจจังทุกขังอนัตตาได้ไหม ถ้าพิจารณาไม่ได้เราต้องถอยกลับมาหาคำบริกรรมอีก อัดคำบริกรรมเข้าไปให้แน่นหนามั่นคง บางคนอาจจะจิตทะลุลงไปเป็นอัปปนาสมาธิเลยก็ได้ โดยที่ไม่ผ่านอุปจารสมาธิ คือไม่ได้สนใจกับอุปจารสมาธิก็ทะลุลงไปเป็นอัปปนาสมาธิ มีแต่ความรู้มีแต่ความเวิ้งว้าง มีแต่ความเย็นมีแต่ความสบาย เราไม่ต้องไปตกใจมันจะเกิดอะไรขึ้นมาในขณะที่เราทำสมาธิภาวนา มันไม่ใช่เรื่องความเป็นความตาย เป็นเรื่องการทำความสงบของใจเท่านั้น บางคน มันก็จะวีดเหมือนกับตกเหวตกบ่อหรือบางคนก็จะเหมือนลอยไปในอากาศ บางคนก็เหมือนกับ แผ่นดินจะถล่มฟ้าจะทลายเสียงดังสนั่นหวั่นไหว จะเป็นเสียงอะไรก็ตามเรากำหนดดูว่ามันเป็นอันตรายกับร่างกายไหม เป็นอันตรายกับชีวิตของเราไหมถ้าหากไม่เป็นอันตรายกับชีวิตของเราไม่ต้องไปกลัว มันเป็นเรื่องของเสียงธรรมดาธรรมดา เสียงมันดังขึ้นมาในจิตของเรานั่นเอง ข้างนอกเขาไม่มีอะไร ข้างนอกก็เป็นธรรมดาของเขาอยู่อย่างนี้ไม่มีอะไร เราอยู่ในอัปปนาสมาธิเนี่ยตามที่เราตั้งเจตนาไว้ ชั่วระยะหนึ่ง แล้วก็ถอยกลับมาแล้วมัน เราต้องตั้งเจตนาพอมันได้กำหนดของมันแล้วมันก็จะถอยออกมา มาพิจารณาสังขารร่างกายหรือจะมาพิจารณาอุคคหานิมิต ถ้ามาพิจารณาสังขารร่างกายท่านเรียกว่าปฏิภาคนิมิต ในการมาพิจารณาครั้งนี้นี่มันจะไม่เหมือนกันกับเราพิจารณาอยู่ทั่วๆไปนะ เพียงแต่นึก ว่าจะพิจารณาสังขารร่างกายเท่านั้น มันกระจายออกไปให้เป็นส่วนๆหมด มันจะมีป้ายติดให้เราดูเลย บางครั้ง ในบางคน อันนี้เป็นผมอันนี้เป็นขนอันนี้เป็นเล็บอันนี้เป็นฟันอันนี้เป็นหนังอันนี้เป็นกระดูกเป็นเยื่อในกระดูกอะไร มันจะกระจายออกไปเลยเพียงแต่เรานึก จิตที่ออกมาจากอัปปนาสมาธินี่จะเป็นจิตที่มีกำลังมาก กระจายออกไปเลยเรานึกถึงอะไรก็ตาม บางทีเราจะดูร่างกายนี่ มันจะไม่เห็นเนื้อเห็นหนังเลย มันจะไปเห็นกระดูกอย่างเดียว แล้วก็กลายเป็นโครงกระดูกไปเลย มีแต่โครงกระดูกนั่งอยู่ ไม่รู้รูปร่างมันเป็นอะไรไปเนื้อหนังมันหายไปไหนก็ไม่รู้ มีแต่โครงกระดูกเดินไปเดินมา ถ้าเราเดินจงกรมอยู่ก็ตาม หรือเรานั่งสมาธิอยู่ก็ตามมันก็จะมีแต่โครงกระดูกเท่านั้น เพราะกระดูกมันเป็นส่วนที่แข็งที่สุดสลายหลังที่สุด ส่วนอื่นมันสลายไปก่อน มันก็จะเห็นแค่นั้น ถ้ามีแค่นั้นบัดนี้มันจะไปนึกถึงอะไรบัด รูปร่างก็ไม่มีมีแต่โครงกระดูก ถามดูที่ว่ากระดูกมันเป็นตัวเป็นตนเป็นสัตว์เป็นบุคคลเป็นเราเป็นเขาหรือเปล่า หรือเป็นธาตุดินเหมือนกันกับที่สลายไปก่อน ก็เป็นธาตุดินเหมือนกัน ฉะนั้นธาตุดินเหล่านี้กับธาตุดินในร่างกายของเรากับธาตุดินที่มีอยู่ทั่วไปในโลกแผ่นดินนี้ มันเป็นธาตุอันเดียวกันใช่ไหม ก็ใช่มันเป็นธาตุอันเดียวกันฉะนั้นเป็นสมบัติส่วนดินเท่านั้น ไม่มีผู้มีคนที่ไหนมัน เดี๋ยวเราพิจารณาไปมากเท่าไหร่แล้วก็เห็นไปเห็นไปเห็นไปดูไป ดูความเปลี่ยนแปลงของจิตใจของเราบัด แล้วก็จะมาเห็นความ เปลี่ยนแปลงทางร่างกาย เห็นความเปลี่ยนแปลงทางด้านจิตใจ สิ่งต่างๆเหล่านี้ไม่เคยเกิดขึ้นมาเลยกับตัวของเรา ในการทำสมาธิภาวนา เมื่อเราทำถูกกระบวนการของมันมันก็จะเกิดขึ้นมาตามกระบวนการของมัน ฉะนั้นถึงว่าการทำสมาธิภาวนานั้นบางครั้งบางคราวต้องใช้ ขบวนการต่างๆเตรียมการเสียก่อนอย่าง บางทีเตรียมการอยู่เป็นวันๆยังไม่ได้นึกคำบริกรรมภาวนาเลย เพราะไอ้นี่ก็ควรจะดึงออกอันนั้นก็ควรจะเอาออก โดยส่วนมากแล้วคนเก็บขยะมาทิ้งรอบตัวเอง มีแต่ขยะทั้งนั้นเต็มตัว ท่วมไปถึงจมูกมีแต่ขยะทั้งนั้น มองหาของที่ว่าจะเอามาใช้เป็นประโยชน์แทบจะไม่มีเลย ที่เรารู้เราเห็นเราเข้าใจอยู่ทุกวันนี้เป็นขยะทั้งหมด บางสิ่งบางอย่างก็เอามาใช้ประโยชน์ได้แค่นิดเดียว นอกนั้นเป็นขยะไปหมด วันๆเราเก็บตั้งแต่ขยะ เก็บออกกับเก็บใส่เก็บออกกับเก็บเข้านี่ ส่วนมากแล้วเก็บออกน้อยนิดเดียว อย่างเรามาอัดอยู่กับคำบริกรรมภาวนาพุทโธพุทโธพุทโธนี่ เป็นการหยุดเก็บขยะ ถ้านอกจากนั้นน่ะ ไม่ว่าจะไปปรุงแต่งเรื่องอะไรก็ตามเป็นเรื่องของขยะทั้งหมด นั่น ฉะนั้นกลัวเราจะมาหยุดไม่เอาขยะมาถมตัวเองนี่ บางคนตั้งชั่วชีวิตหนึ่งก็ไม่ได้ทำเลย ไม่ได้ทำสมาธิภาวนาไม่ได้ทำอะไรไม่เคยหยุดเลยมีแต่เก็บขยะ ฉะนั้นอารมณ์ต่างๆที่มาเกี่ยวข้องกับใจเลยกลายเป็นขยะทั้งหมด ความรู้ความเห็นต่างๆเลยกลายเป็นขยะ แล้วสุดท้ายมาก็มาทำลายตัวเอง คือตัวเองไม่มีช่องทางที่จะออก เพราะมันเต็มไปหมดมีตั้งแต่ขยะโอ้ จะมาทำสมาธิภาวนาก็ลำบากจิตใจไม่สงบนั่น มันจะสงบได้ยังไง เพราะว่าขยะมันเต็มตัว ฉะนั้นถึงว่าคายร่างกายและคายจิตใจออก เราคายออกก็คือเราเก็บขยะออกให้เหลือแต่ อารมณ์แต่น้อย นี่มันมากด้วยอารมณ์ ฉะนั้นจิตมันก็เลยไม่ค่อยเป็นไปได้ง่าย ยากลำบากเพราะขบวนการต่างๆเราไม่ได้จัดการกับขบวนการ ฉะนั้นวิธีการและขบวนการ เราจะต้องศึกษาเราจะต้องทำความเข้าใจ ว่าอะไรเป็นอะไรแต่ละวันแต่ละวันความเป็นอยู่ของเราแต่ละวัน เราสังเกตได้จากการนอน ถ้าวันไหนเราจะออกไปธุระนอกบ้านแต่เช้าอย่างนี้ ไม่ต้องให้ใครมาปลุกมันตื่นของมันเอง ถ้าวันไหนเราจะนอนแบบสบายแบบคนตาย เคลื่อนที่ กี่โมงก็ไม่ตื่น3 โมง 4 โมงบางคนตื่นตีบ่าย 3ข้าวปลาอาหารไม่ต้องกิน เอาแต่นอนอย่างเดียวเพราะทิ้งตัวลงไปนอนโดยที่ไม่กำหนดเวลาตื่น การทำสมาธิภาวนานั้นก็เหมือนกันเราต้องกำหนดเวลา ในกระบวนการนั้นจะต้องกำหนดเวลาเป็นเวลาเท่าไหร่ เราเดินอยู่หรือเรานั่งอยู่นี่เป็นเวลาเท่าไหร่แล้วถึงเวลาเท่าไหร่เราจะหยุด ร่างกายควรจะพักผ่อนคือในคืนหนึ่งเราจะพักผ่อนสักกี่ชั่วโมง3 ชั่วโมง 4 ชั่วโมง 5 ชั่วโมง ฉะนั้นร่างกายก็ต้องการการพักผ่อนบ้าง ถ้าเราเพ่ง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 อยู่ตลอดเวลาก็ไม่มีการพักผ่อนทั้งร่างกายและจิตใจ ฉะนั้นถึงว่าการทำสมาธิภาวนาของผู้คนทุกวันนี้ทำไมที่ว่าทำแล้วไม่เป็นไปทำแล้วอย่างนู้นอย่างนี้ สารพัดอย่าง บางคนก็ไปดูใจบางคนก็ไปดูกาย จะดูใจหรือดูกายก็ตามอะไรก็ตาม การที่จะทำให้จิตสงบ ไม่มีปัญหาจะทำอะไรก็ได้ แต่จะมาเดินขบวนการตามหลักของอริยสัจ ตามหลักของไตรลักษณ์ เราจะต้องมาเดินตามขบวนการของหลักของไตรลักษณ์ หลักของความไม่เที่ยงหลักของความเป็นทุกข์เป็นอนัตตา อันนี้ทิ้งไม่ได้ แต่เราจะไปทำให้ความสงบเกิดขึ้นมาได้จะทำอะไรก็ได้ เพราะว่าในธรรมกรรมฐานก็มีถึง40ข้อ อนุสติ10กสิณ10อสุภะ10อรูปฌาน4พรหมวิหาร4ธาตุวัฏฐานอาหารปฏิกูล เป็น40ข้อ อนุสติ10นี้ก็มีพุทธานุสติธัมมานุสติ สังฆานุสติเทวตานุสติ ข้อสุดท้ายของอนุสตินี้ก็คืออานาปานุสติคือกำหนดลมหายใจเข้าออก กสิณ มีตั้งแต่เตโชกสิณคือไฟ หน้าหนาวนี่เพ่งกสิณ เพ่ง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 ลงไปที่ใจ พอเราเพ่งลงไปที่ใจนี่ มันจะเห็นประกายไฟแวบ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  คือการสืบต่อของอารมณ์ ของใจมันจะเป็นประกายขึ้นมา มันจะมีการสืบต่อของมันเป็นประกายแป๊บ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  แล้วพอเสร็จแล้วเรากำหนดไฟอันนั้นให้มันนิ่ง พอกำหนดไฟให้นิ่งได้แล้วมันนี่ เราก็ขยายไฟออกให้ใหญ่ออกใหญ่ออกใหญ่ออกท่วมตัวเราเลย หน้าหนาวนี่สบาย อุ่น อยู่ตลอดเวลา ไม่รู้สึกว่าหนาว ถ้าเราทำเตโชกสิณ เตโชกสิณนี่มีอานิสงส์มาก คนที่เจ็บไข้ได้ป่วย อย่างโรคปอด ภูมิแพ้อย่าง จะมีอานิสงส์ถ้าทำเตโชกสิณให้เกิดความชำนาญขึ้นมา ฉะนั้นแนวทางการปฏิบัติของหลวงปู่เสา ในสมถกรรมฐานนี่มีอยู่สี่ คลายร่างกายออกไปเสียก่อนให้เป็นปกติ คลายจิตใจของเราออกไปให้เหลืออารมณ์แต่น้อย เมื่อเราคลายจิตใจของเราออกไปให้เหลืออารมณ์แต่น้อยนี่ มันก็ไม่มีความวุ่นวายเพราะมีอารมณ์แต่น้อย เสร็จแล้วเราก็นึกคำบริกรรมภาวนา ตั้งเจตนาขึ้นมา เมื่อจิตสงบเป็นอัปปนาสมาธิ แล้วเราก็ถอยกลับมาพิจารณาอยู่ที่อุปจารสมาธิ เพราะในอัปปนาสมาธิจิตมันละเอียดเกินไป ถ้าเป็นปกติจิตมันก็หยาบเกินไปมันพิจารณาไม่ได้ พิจารณาได้แต่มันก็ไม่ประจักษ์ขึ้นมาที่ใจ ส่วนในอัปปนาสมาธิมันละเอียดเกินไปมันไม่มีสัญญา มีแต่ความรู้เฉยๆฉะนั้นเมื่อเราทำสมาธิภาวนาแล้วต้องตั้งเจตนาขึ้นมา ถ้าไม่ตั้งเจตนานี้ขึ้นมานี่ เวลาเราทำสมาธิจิตมันก็จะสงบ นิ่งอยู่แค่นั้นก็ไปได้อยู่แค่นิ่งอยู่แค่นั้นไม่ได้ทำการทำงานอะไร ไม่ได้พิจารณาไม่ได้อะไร ก็เข้าสู่ความสงบเข้าสู่ความสงบอยู่อย่างนั้น พอทำไปทำไปแล้วมันจะกลายเป็นโมหะสมาธิ ถ้าไม่มีการตั้งเจตนา มันจะกลายไปเป็นโมหะสมาธิในภายหลัง ฉะนั้นเราต้องตั้งเจตนาที่จะมาพิจารณาสังขารร่างกายของเรา หรือพิจารณาในสิ่งต่างๆที่เราพบเราเห็นมา อะไรก็ตามที่มันเกิดขึ้นในขณะนั้นเราต้องพิจารณาเห็นตามความเป็นจริง เมื่อการเกิดขึ้นตั้งอยู่สลาคำค่าสลายในที่สุด ร่างกายของเรานี้ก็เกิดขึ้นมา แล้วต่อไปมันก็จะตั้งอยู่มันก็จะสลาคำค่าแล้วก็จะสลายในที่สุด ฉะนั้นพอเราจับคำบริกรรมภาวนาเข้าไปบัด นึกถึงพุทโธธัมโมสังโฆ เราต้องศึกษาคร่าวๆดูก่อนหรือศึกษาโดยทั่วไปดูก่อนว่าเราจะทำยังไงกับตัวของเรา ไม่ใช่ว่าเขาทำสมาธิเราก็มานึกพุทโธพุทโธพุทโธแล้วก็ จิตมันไม่สงบยังไม่ได้สงบเสงี่ยมอะไรเลยนอนซะก่อน มันไม่ใช่นะ ฉะนั้นถ้าหากเราจะทำกันจริงๆจังๆนี่มันต้องมีขบวนการ เราต้องศึกษาขบวนการของมันก่อน ว่ามันเป็นแนวทางแบบไหนเป็นยังไงจิตมันถึงสงบ จิตมันไม่สงบนี่เพราะอะไร เราต้องศึกษาขบวนการของมันก่อน ในสมถกรรมฐานก็มีบริกรรมชวนะ คือจิตจับอยู่กับคำบริกรรม และจิตวางคำบริกรรมได้ในชั่วขณะจิตหนึ่ง ก็คือประมาณ10 วินาที ในโบราณท่านเหยียดนิ้วมือออกกำนิ้วมือเข้า10 ครั้งก็ประมาณ10 วินาที จิตตั้งมั่นอยู่ได้ชั่วขณะจิตหนึ่ง หรือตั้งมั่นได้นานขึ้น จนกระทั่งว่าเกิดอุคคหานิมิตหรือปฏิภาคนิมิต คำว่าอุคหานิมิตคืออะไร อุคหานิมิตก็คือรูปภาพต่างๆที่เราเคยพบเคยเห็นมาแต่ปางก่อน เราพิจารณาให้เป็นอนิจจังทุกขังอนัตตาได้ไหม ถ้าพิจารณาไม่ได้เราต้องถอยกลับมาหาคำบริกรรมอีก อัดคำบริกรรมเข้าไปให้แน่นหนามั่นคง บางคนอาจจะจิตทะลุลงไปเป็นอัปปนาสมาธิเลยก็ได้ โดยที่ไม่ผ่านอุปจารสมาธิ คือไม่ได้สนใจกับอุปจารสมาธิก็ทะลุลงไปเป็นอัปปนาสมาธิ มีแต่ความรู้มีแต่ความเวิ้งว้าง มีแต่ความเย็นมีแต่ความสบาย เราไม่ต้องไปตกใจมันจะเกิดอะไรขึ้นมาในขณะที่เราทำสมาธิภาวนา มันไม่ใช่เรื่องความเป็นความตาย เป็นเรื่องการทำความสงบของใจเท่านั้น บางคน มันก็จะวีดเหมือนกับตกเหวตกบ่อหรือบางคนก็จะเหมือนลอยไปในอากาศ บางคนก็เหมือนกับ แผ่นดินจะถล่มฟ้าจะทลายเสียงดังสนั่นหวั่นไหว จะเป็นเสียงอะไรก็ตามเรากำหนดดูว่ามันเป็นอันตรายกับร่างกายไหม เป็นอันตรายกับชีวิตของเราไหมถ้าหากไม่เป็นอันตรายกับชีวิตของเราไม่ต้องไปกลัว มันเป็นเรื่องของเสียงธรรมดาธรรมดา เสียงมันดังขึ้นมาในจิตของเรานั่นเอง ข้างนอกเขาไม่มีอะไร ข้างนอกก็เป็นธรรมดาของเขาอยู่อย่างนี้ไม่มีอะไร เราอยู่ในอัปปนาสมาธิเนี่ยตามที่เราตั้งเจตนาไว้ ชั่วระยะหนึ่ง แล้วก็ถอยกลับมาแล้วมัน เราต้องตั้งเจตนาพอมันได้กำหนดของมันแล้วมันก็จะถอยออกมา มาพิจารณาสังขารร่างกายหรือจะมาพิจารณาอุคหานิมิต ถ้ามาพิจารณาสังขารร่างกายท่านเรียกว่าปฏิภาคนิมิต ในการมาพิจารณาครั้งนี้นี่มันจะไม่เหมือนกันกับเราพิจารณาอยู่ทั่วๆไปนะ เพียงแต่นึก ว่าจะพิจารณาสังขารร่างกายเท่านั้น มันกระจายออกไปให้เป็นส่วนๆหมด มันจะมีป้ายติดให้เราดูเลย บางครั้ง ในบางคน อันนี้เป็นผมอันนี้เป็นขนอันนี้เป็นเล็บอันนี้เป็นฟันอันนี้เป็นหนังอันนี้เป็นกระดูกเป็นเยื่อในกระดูกอะไร มันจะกระจายออกไปเลยเพียงแต่เรานึก จิตที่ออกมาจากอัปปนาสมาธินี่จะเป็นจิตที่มีกำลังมาก กระจายออกไปเลยเรานึกถึงอะไรก็ตาม บางทีเราจะดูร่างกายนี่ มันจะไม่เห็นเนื้อเห็นหนังเลย มันจะไปเห็นกระดูกอย่างเดียว แล้วก็กลายเป็นโครงกระดูกไปเลย มีแต่โครงกระดูกนั่งอยู่ ไม่รู้รูปร่างมันเป็นอะไรไปเนื้อหนังมันหายไปไหนก็ไม่รู้ มีแต่โครงกระดูกเดินไปเดินมา ถ้าเราเดินจงกรมอยู่ก็ตาม หรือเรานั่งสมาธิอยู่ก็ตามมันก็จะมีแต่โครงกระดูกเท่านั้น เพราะกระดูกมันเป็นส่วนที่แข็งที่สุดสลายหลังที่สุด ส่วนอื่นมันสลายไปก่อน มันก็จะเห็นแค่นั้น ถ้ามีแค่นั้นบัดนี้มันจะไปนึกถึงอะไร รูปร่างก็ไม่มีมีแต่โครงกระดูก ถามดูที่ว่ากระดูกมันเป็นตัวเป็นตนเป็นสัตว์เป็นบุคคลเป็นเราเป็นเขาหรือเปล่า หรือเป็นธาตุดินเหมือนกันกับที่สลายไปก่อน ก็เป็นธาตุดินเหมือนกัน ฉะนั้นธาตุดินเหล่านี้กับธาตุดินในร่างกายของเรากับธาตุดินที่มีอยู่ทั่วไปในโลกแผ่นดินนี้ มันเป็นธาตุอันเดียวกันใช่ไหม ก็ใช่มันเป็นธาตุอันเดียวกันฉะนั้นเป็นสมบัติส่วนดินเท่านั้น ไม่มีผู้มีคนที่ไหนมัน เดี๋ยวเราพิจารณาไปมากเท่าไหร่แล้วก็เห็นไปเห็นไปเห็นไปดูไป ดูความเปลี่ยนแปลงของจิตใจของเราบัด แล้วก็จะมาเห็นความ เปลี่ยนแปลงทางร่างกาย เห็นความเปลี่ยนแปลงทางด้านจิตใจ สิ่งต่างๆเหล่านี้ไม่เคยเกิดขึ้นมาเลยกับตัวของเรา ในการทำสมาธิภาวนา เมื่อเราทำถูกกระบวนการของมันมันก็จะเกิดขึ้นมาตามกระบวนการของมัน ฉะนั้นถึงว่าการทำสมาธิภาวนานั้นบางครั้งบางคราวต้องใช้ ขบวนการต่างๆเตรียมการเสียก่อนอย่าง บางทีเตรียมการอยู่เป็นวันๆยังไม่ได้นึกคำบริกรรมภาวนาเลย เพราะไอ้นี่ก็ควรจะดึงออกอันนั้นก็ควรจะเอาออก โดยส่วนมากแล้วคนเก็บขยะมาทิ้งรอบตัวเอง มีแต่ขยะทั้งนั้นเต็มตัว ท่วมไปถึงจมูกมีแต่ขยะทั้งนั้น มองหาของที่ว่าจะเอามาใช้เป็นประโยชน์แทบจะไม่มีเลย ที่เรารู้เราเห็นเราเข้าใจอยู่ทุกวันนี้เป็นขยะทั้งหมด บางสิ่งบางอย่างก็เอามาใช้ประโยชน์ได้แค่นิดเดียว นอกนั้นเป็นขยะไปหมด วันๆเราเก็บตั้งแต่ขยะ เก็บออกกับเก็บใส่เก็บออกกับเก็บเข้านี่ ส่วนมากแล้วเก็บออกน้อยนิดเดียว อย่างเรามาอัดอยู่กับคำบริกรรมภาวนาพุทโธพุทโธพุทโธนี่ เป็นการหยุดเก็บขยะ ถ้านอกจากนั้นน่ะ ไม่ว่าจะไปปรุงแต่งเรื่องอะไรก็ตามเป็นเรื่องของขยะทั้งหมดนั่น ฉะนั้นกลัวเราจะมาหยุดไม่เอาขยะมาถมตัวเองนี่ บางคนตั้งชั่วชีวิตหนึ่งก็ไม่ได้ทำเลย ไม่ได้ทำสมาธิภาวนาไม่ได้ทำอะไรไม่เคยหยุดเลยมีแต่เก็บขยะ ฉะนั้นอารมณ์ต่างๆที่มาเกี่ยวข้องกับใจเลยกลายเป็นขยะทั้งหมด ความรู้ความเห็นต่างๆเลยกลายเป็นขยะ แล้วสุดท้ายมาก็มาทำลายตัวเอง คือตัวเองไม่มีช่องทางที่จะออก เพราะมันเต็มไปหมดมีตั้งแต่ขยะโอ้ จะมาทำสมาธิภาวนาก็ลำบากจิตใจไม่สงบนั่น มันจะสงบได้ยังไง เพราะว่าขยะมันเต็มตัว ฉะนั้นถึงว่าคายร่างกายและคายจิตใจออก เราคายออกก็คือเราเก็บขยะออกให้เหลือแต่ อารมณ์แต่น้อย นี่มันมากด้วยอารมณ์ ฉะนั้นจิตมันก็เลยไม่ค่อยเป็นไปได้ง่าย ยากลำบากเพราะขบวนการต่างๆเราไม่ได้จัดการกับขบวนการ ฉะนั้นวิธีการและขบวนการ เราจะต้องศึกษาเราจะต้องทำความเข้าใจ ว่าอะไรเป็นอะไรแต่ละวันแต่ละวันความเป็นอยู่ของเราแต่ละวัน เราสังเกตได้จากการนอน ถ้าวันไหนเราจะออกไปธุระนอกบ้านแต่เช้าอย่างนี้ ไม่ต้องให้ใครมาปลุกมันตื่นของมันเอง ถ้าวันไหนเราจะนอนแบบสบายแบบคนตาย เคลื่อนที่ กี่โมงก็ไม่ตื่น3 โมง 4 โมงบางคนตื่นตีบ่าย 3ข้าวปลาอาหารไม่ต้องกิน เอาแต่นอนอย่างเดียวเพราะทิ้งตัวลงไปนอนโดยที่ไม่กำหนดเวลาตื่น การทำสมาธิภาวนานั้นก็เหมือนกันเราต้องกำหนดเวลา ในกระบวนการนั้นจะต้องกำหนดเวลาเป็นเวลาเท่าไหร่ เราเดินอยู่หรือเรานั่งอยู่นี่เป็นเวลาเท่าไหร่แล้วถึงเวลาเท่าไหร่เราจะหยุด ร่างกายควรจะพักผ่อนคือในคืนหนึ่งเราจะพักผ่อนสักกี่ชั่วโมง3 ชั่วโมง4 ชั่วโมง5 ชั่วโมง ฉะนั้นร่างกายก็ต้องการการพักผ่อนบ้าง ถ้าเราเพ่ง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 อยู่ตลอดเวลาก็ไม่มีการพักผ่อนทั้งร่างกายและจิตใจ ฉะนั้นถึงว่าการทำสมาธิภาวนาของผู้คนทุกวันนี้ทำไมที่ว่าทำแล้วไม่เป็นไปทำแล้วอย่างนู้นอย่างนี้ สารพัดอย่าง บางคนก็ไปดูใจบางคนก็ไปดูกาย จะดูใจหรือดูกายก็ตามอะไรก็ตาม การที่จะทำให้จิตสงบ ไม่มีปัญหาจะทำอะไรก็ได้ แต่จะมาเดินขบวนการตามหลักของอริยสัจ ตามหลักของไตรลักษณ์ เราจะต้องมาเดินตามขบวนการของหลักของไตรลักษณ์ หลักของความไม่เที่ยง หลักของความเป็นทุกข์เป็นอนัตตา อันนี้ทิ้งไม่ได้ แต่เราจะไปทำให้ความสงบเกิดขึ้นมาได้ จะทำอะไรก็ได้ เพราะว่าในธรรมกรรมฐานก็มีถึง40ข้อ อนุสติ10กสิณ10อสุภะ10อรูปฌาน4พรหมวิหาร4ธาตุวัฏฐานอาหารปฏิกูล เป็น40ข้อ อนุสติ10นี้ก็มีพุทธานุสติธัมมานุสติ สังฆานุสติเทวตานุสติ ข้อสุดท้ายของอนุสตินี้ก็คืออนาปานุสติคือกำหนดลมหายใจเข้าออก กสิณ มีตั้งแต่เตโชกสิณคือไฟ หน้าหนาวนี่เพ่งกสิณ เพ่ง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 ลงไปที่ใจ พอเราเพ่งลงไปที่ใจนี่ มันจะเห็นประกายไฟแวบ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  คือการสืบต่อของอารมณ์ ของใจมันจะเป็นประกายขึ้นมา มันจะมีการสืบต่อของมันเป็นประกายแป๊บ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  แล้วพอเสร็จแล้วเรากำหนดไฟอันนั้นให้มันนิ่ง พอกำหนดไฟให้นิ่งได้แล้วมันนี่ เราก็ขยายไฟออกให้ใหญ่ออกใหญ่ออกใหญ่ออกท่วมตัวเราเลย หน้าหนาวนี่สบาย อุ่น อยู่ตลอดเวลา ไม่รู้สึกว่าหนาว ถ้าเราทำเตโชกสิณ เตโชกสิณนี่มีอานิสงส์มาก คนที่เจ็บไข้ได้ป่วย อย่าง โรคปอด ภูมิแพ้อย่าง จะมีอานิสงส์ถ้าทำเตโชกสิณให้เกิดความชำนาญขึ้นมา